ยอหัตถา กราบบูชา ปู่มุจลิน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็ อี พี หนึ่งยังไม่จบนะคะ ก็คือเรามีหวยสี่หลัก แล้วก็เดี๋ยวแถมฮานอย วี ไอ พี ให้อีกนะคะ เดี๋ยวเริ่มจาก ฮานอย วี ไอ พี ดีกว่า วันนี้นะคะฮานอย วี ไอ พี นะคะ เด่นสี่ ห้านะคะ แล้วก็หกนะคะ แต่ที่นาคานะคะ นาคาพารวยชอบนะคะ จะเป็นตัวสี่ ห้า ห้า หกนะคะ แล้วก็จริงๆชอบตัว สี่ หกด้วยนะคะ แต่กันสี่เก้าไว้นิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นฮานอย วี ไอ พี นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหวยสี่ลัด อ่าอังกฤษนะคะ ก็จะมีเด่นห้า หก เจ็ดนะคะ นาคานะคะ นาคาพารวยเราก็ชอบ ห้า หกนะคะ หก เจ็ด แล้วก็ห้า เจ็ดนะคะ แล้วก็ เจ็ด ห้า ถ้าใครชอบลองจับดูนะคะในสามตัวเนี่ย อย่างน้อยมันก็มานะคะ หรือใครชอบเป็นตัววิ่งตัวลูดนะคะ มาแน่นอนนะคะในสามตัวนี้เนาะ ต่อไปอังกฤษนะคะ อังกฤษของเราวันนี้คือเด่นหนึ่ง สอง สามนะคะ นาคาพารวยก็ ชอบเล็กว่าหนึ่ง สอง หนึ่ง สามนะคะ แล้วก็ที่ชอบอีก สองตัวนี่ค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจับเล่นสามตัวก็ได้นะคะ เผื่อโดนตรงเนาะ ต่อไปนะคะเป็นตัว เอ่อเยอรมันเนาะ ก็คือเราก็จะเด่นแปดเด่นเก้า เด่นศูนย์นะคะ เราชอบแปดเก้า เก้าศูนย์นะคะแปดศูนย์นะคะ อย่าลืมนะคะมันสามารถจับเป็นสามตัวได้นะคะ แต่ตัวที่เราขีดสีให้เนี่ยคือเราคิดว่ามันอาจจะออกก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ อันสุดท้ายดึกหน่อยสำหรับคนที่ชอบเล่นดาวโจนส์นะคะ มันก็จะมีเด่นตรงนี้คือเก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะคะ แต่ที่เราชอบก็คือเราชอบเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็หนึ่งเก้านะคะ ยังไงก็ลองติดตามลอง อ่าตามดูนะคะ สวัสดีค่ะ